สวัสดีค่ะ แม่ปลาค่ะ มาถึง EP 3 แล้วนะคะกับ DIY ของเล่นผลไม้จากผ้าสักหลาด วันนี้เป็นส้มกับเชอร์รี่ค่ะ ซึ่งอันดาชอบเชอร์รี่มากเลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีตามนี้นะคะ เริ่มทำส้มกันค่ะ วาดแพทเทิร์นลงบนผ้าแล้วก็ตัดตามแบบ จากนั้นใช้ไหมสีส้มค่ะ ปักเป็นจุดเล็กๆค่ะ พอปักจุดเสร็จทั้ง2ชิ้นก็นำมาประกบกันค่ะ แล้วก็เย็บไปรอบๆเว้นที่ไว้ใส่ใยสังเคราะห์นะคะ พอใส่เสร็จก็เย็บปิดค่ะ ติดใบเล็กๆด้วยปืนกาวก็จะได้ส้มแล้วค่ะ มาต่อกันที่เชอร์รี่ค่ะ ตัดผ้าตามแบบ แล้วก็ติดก้านด้วยปืนกาวนะคะ กับผลเชอร์รี่ หลังจากนั้นประกบชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็เย็บไปรอบๆเว้นที่ไว้ใส่ใยสังเคราะห์นะคะ ใส่เสร็จแล้วค่อยเย็บปิดส่วนที่เหลือค่ะจากนั้นเย็บก้านให้ติดกันค่ะ ที่ใบเราจะใช้ไหมสีเขียวมาปักให้เป็นลายเส้นประด้วยนะคะ ติดใบด้วยปืนกาว เสร็จแล้วค่ะเชอรี่ เท่านี้เราก็ได้ส้มกับเชอรี่มาเพิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นกล้วยกับองุ่นค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ